เฮ้ยพาไปร้านชาดิโปโล เดี๋ยวพาให้
นั่งสี่นั่ง
โปไม่ขับวะ
ก็จะขึ้นครับ มันโยกมาเอง
เดี๋ยวนั่งสี่
หล่อหล่อ เดี๋ยวมา
ฮัลโหลว่าไง ยังเลยไม่มีคริปโตนะคริปโตนะมาขายดิเดี๋ยวแรกมาปล่อยเช่าให้
<laughs>
เออตีไปเลยอย่าไปกลัวตีไปเลยติดก็คือรวย
ตีก็คือ40 M อ่ะคนซื้อแน่
เออถ้าตีติดเองมาขายพี่เลย40 M โอเค
เฮ้ยเจ้าของร้านไม่อยู่วะเหรอ
โอเค
รับอะไรดีคะ
รับ
อ้าวสวัสดีพี่จวอน
ร้านขนมจีนน้ำยางี้น้ำเงี้ยวที่ครับผม
ร้านขายชานมกับเนื้อย่างนะคะ
เอาเหรอครับสวัสดี
เอาอเมริกาใต้แก้ว
บอกว่าร้านขายชานมกับเนื้อย่างค่ะ
เดี๋ยวขอดูเมนูนะครับ
พี่จวอน
เนื้อเดี๋ยวกินเนื้อเดี๋ยว
รอครับ
เนื้อเอา
รอครับ
ฮัลโหลครับพี่แจ็คได้รับคริปโตป่ะพี่
ใช่ครับพี่อยู่ร้านชาบอกเขาว่าร้านชาเลย
ฮัลโหลครับไปร้านชาเลยครับ
นะ15,000ค่ะ
เอาหมูกระทะ399ที่ครับ
เออเฮ้ย
แพงอยู่นะวะบูแล้วครับ
เศษไง
ก็สองคนไงครับมันก็เป็นปกติ
แต่ว่าเก้านี่กูจะกินยากินนี่กูด้วย
ไปรับออเดอร์เลยครับ
ไม่น่าแพงเท่าไวน์นะโบโลฮะ
ใช่ครับ
ไวน์แก้ว300-400 500อ่ะ
โอ้
ไม่น่าแพงเท่าหรอกไม่ไหว
เป็นพันอะ
แล้วก็เป็นพันปะแกอะไรแววอะไรนะไวน์จากอะไรตระกูลรัชชัยวะ VS ไวน์ตระกูลรัชชัยอะ
สูงอะ ขวดละพันกินไม่ได้คันคอนะ
ไม่ครับ
มีบริการอะไรบ้างครับมีบริการฝากไอ้นี่ไหมครับฝากเข้าห้องน้ำไหมครับผมฝากเข้าห้องน้ำที่ครับ
ฮะ เปิดบลูทูธเลยค่ะ
ครับนี่เรามีนี่ กินเลยครับกินเลย
ไวน์องุ่นหมักอะยิ่งหมักนานยิ่งแพงอะระดับเซียรีน
124อ่ะ ไม่ครับ อ๋อ ถูกปะเนี่ย เลขอะไรนะ บอกเลขอะไรมึงบอกผิดนะบอกให้คนอื่น บอลเลขอะไรบอลเลขอะไร
เอ่ไม่ปีนเคาน์เตอร์นะคะ 93ได้ค่ะ เอ้า คุณหญิงยังไม่เห็นเขาเข้ามานะคะ ค่ะ
มีบุหรี่ด้วยเหรอ
91ค่ะ 2593ค่ะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอลเลขอะไรครับบอลเลข
3939เอาขนมปอเปี๊ยะสดครับ หกลูก
อย่างที่แจ้งอะค่ะขายชานมค่ะกับเนื้อย่าง
แล้วมีบริการอื่นไหมครับนอกจากขายชาอะไรอย่าง
บริการอะไรคะไม่น่าจะมีแล้วนะ
บริการกับ แบบ exclusive แบบนี้ไหม
คูสิ ไม่มีนะคะเรา
ไม่มีเหรอครับ
ขายอย่างเดียวค่ะค่ะ
ผมพอดีผมเมื่อยอะ
ทำไมคะ
จะจ้างคุณนวดอะ
แล้วทำไมไม่ให้น้องๆคุณนวดให้ล่ะคะ
อ้าว ไม่ได้เหรอครับไม่มีบริการนี่เหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะคนเยอะหรือเปล่า
เกี่ยวอะไรนะคะร้านเราไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ร้านหนึ่งอะร้านหนึ่ง
อะไรนะคะ
ร้านหนึ่ง
คุณเอาเงินฟาดหัวเราเลยเหรอ
2 ล้าน
บอกว่าไม่ได้รับ
สาม
ไม่
สี่
ไม่
แค่ฟาดหัวก็ดีนะครับ
ผมไม่เคยทำอะไรกันนะผมไม่เคยเอาอะไรฟาดหัวใครนะครับ
ไม่ต้องทำเยอะเลย
ผมบอกก่อนนะ5 ล้านนะ
ทำไมต้องให้เรานวดอ่ะ
ก็เมื่อยครับ จุดละล้านเลยให้จุดละล้านเลย
ถามอะไรอะพี่จูบอย
<laughs> ได้ไหมครับจุดละล้าน
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ทำไมครับ ต้องปฏิเสธแล้ว
เปล่าเรา เอ่อ มีหน้าที่ขายแค่ชานมกับเนื้อย่างค่ะ
เอาแล้วนอกจากเหนือทำงานนี่กูทำงานอะไรครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
เออ แป๊บนึงนะคะ93ค่ะกระเป๋าอะไรคะ133
พูดหาแล้วน้องหาแย่เหรอน้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ล่าแย่เหรอผมจะล่าแย่
มันไม่ครับพี่มันสกปรกครับพี่ข้างล่าง เดี๋ยวไปหนึ่งนะ น้องหมาน่ารักเนี่ยครับ
มีไหมครับสรุป
อะไรนะคะ
ไม่มีหรอ
ไม่มีค่ะ
โอเคไม่เป็นไร เอา น้ำเปล่าปั่นกัน
ฮะ ชาขายชานมค่ะไม่มีน้ำเปล่าปั่นนะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอครับร้านนี้มันมีแค่สองเมนูนี้เหรอครับ
เอาถ้ามีเราก็แจ้งแล้วค่ะเราแจ้งว่าชานมกับเนื้อย่างนะคะ
ร้านใหญ่โตเปิดขายสองเมนูเอ้ยยังไงบรมึงมา
ไม่ควรนะครับยังไงนะครับ
อะไรเนี่ย อะไรไหนเนี่ยเอ้ย
ผมจะไปร้านอื่นเลยนะครับถ้าทำอย่างนี้ ผมพวกผมมาเฟียเลยนะครับ เก่งเก่งกันบ้าง
รู้จักมาเฟียแกงกีเดะไหมครับ
ถึงคุณจะน่ารักอ่ะ
ไม่เห็นรู้จักเลยค่ะ
ถึงคุณจะสวยอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบ ขายของ
ฮะ
เดี๋ยว
แค่นี้นะครับ
ถึงแม้คุณจะน่ารักคุณจะสวยแต่ว่าคุณก็ไม่ใช่คนที่ผมไปอยู่ด้วยวันลอยกระทงอะเย็ดหรอก
อี๋
เยี่ยลั่นนะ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 เฮียลั่นนะ
เรากระทง วันเดียว ปกติคนลอยกระทงกี่วันครับผู้หญิง
เออ วันเดียวสิคะ
เออ ก็เข้าลอยวันเดียวกันหมดนี่หว่าใช่ไหมครับมีวันเดียวใช่ไหมครับหนึ่งปีเนี่ยมีวันลอยวันเดียวไหม
เออ วันเดียว ครับผม
ลอยกระทงมี3 วันค่ะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไหว้เอ้ยต้องไป
ลอยกระทงที่ไหนครับมี 3 วันผมอยากรู้คุณไปลอยที่ไหนมาครับคุณอยู่ประเทศเดียวผม
ลอย
สามวัน
ไหมเนี่ย คุณไปลอยที่ไหนมาครับ
นะครับ
เออ
3 วัน
วันสงกรานต์
ที่นั่นไม่ได้มี3 วันเหรอคะ
วันสงกรานต์หรือเปล่าครับ
ที่นี่มี3
สามวัน
วันนะ
แต่ผมมีหลายวันเหมือนกันครับบอส
อะไรนะคะ
ผมมีหลายวันเหมือนกันครับบอส
ครับผม
ใช่ไหม
ที่ไหนครับของคุณที่ไหนที่คุณบอกที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนครับ
เออ พูดได้เหรอ
อ่ะ
ฮะอืม คิดเอาเอง
มาได้หมดนะครับ
คิดเลยครับชิวๆคิดเยอะ
เออ ขอนแก่นค่ะขอนแก่น
อืม
เฮ้ย
ใกล้เลยครับบอสใช่ไหมครับ
ใกล้ใครครับผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะผมอยู่ราชบุรีครับตอนเนี้ย ยังไม่รู้จักเลยขอนแก่นคือจังหวัดอะไร
คนเราผมหมายถึงว่าถ้าแบบอยากอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะระยะทางไม่สำคัญนะ ใกล้อยู่แล้ว
โอ้เอางี้เดี๋ยวรอผมมี โมเมนต์กันก่อนแล้วนะเดี๋ยวอาจจะบินไปประเทศไทย
อ้าวสรุป ที่อื่นไม่ได้มี3 วันเหรอคะ
ร้อยจีลอยแค่วันเดียวครับวันที่15
อ่า
นะครับมันมี เป็นแบบลอยกระทงอี
งานวัดไม่นับนะ งานวัดไม่นับนะ
ลอยกระทงอีฟหนึ่งแล้วก็คิดกระทงเล็กกระทงใหญ่3 วันหมด
ครับผม
มีกระทงอีฟด้วยเหรอคะ
มีครับเหมือนคริสต์มาสอีฟอะ ความจริง
เชียงใหม่อีฟก็มีนะ พี่คิว
แล้วก็ มีครับเชียงใหม่
จะรับไหมคะชานมกับเนื้อย่างอะ
เอาชานมครับ สองแก้ว เนื้อย่าง43แก้ว
คะ
กินเนื้อในแก้วอะ
ใช่ครับผมชอบซดเนื้อ
เออน่าจะคนละอันกันแน่เลย
คนละอันอะไรครับก็ผมเอาเนื้อใส่แก้วแล้วผมก็ซดไงครับ
เนื้อที่นี่ ขายเป็นชิ้นอะ
ผมกินเป็นช็อตอะครับเนื้อ
เนื้อช็อตอะ อ๋อเขาบอกว่าเนื้อที่นี่มีแต่ดูดค่ะ
โอ้โห คุณไม่เคยมีคือร้านคุณนี่ไม่มีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขอกระทืบเจ้าของร้านได้ไหม
อ่ะ
ผมเอามาเฟียแบบรุ่นใหญ่มากระทืบพวกคุณเดี๋ยวามั้ง ปิดร้านเลยดีกว่า
โห ก็มีไงเนี่ยชานมเนี่ยไม่มีตรงไหนคะ
โอเคครับเอาชานมก็ผมเอาชานมสองแก้วไงครับแล้วคุณไม่เข้าใจตรงไหนครับ
เออเออเออกระเป๋าอะไรคะ
39 39แล้วก็เอาเนื้อช็อต39ช็อตครับตอนนี้เบื่อละ เดี๋ยวไปละ
ไม่มีอะค่ะ
ไปเดี๋ยวา
เอ้า
มาเฟียครับ
ยาก 93
ส่งไหนไม่โคตรได้อะมอชงเสอะเหี้ย สาธารณรัฐประชาชนจีนอะ
หล่อหล่อ
เอาเรื่อง รู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่อง
พี่ชายนายเจล
จริงครับโบโลที่เขาละเรือนะว่าอย่างนี้นะ หล่อหล่อรัวรัว
รออะไรครับพี่ รัวพี่รัว
หยุดรัวจัดเลยนะ
รวยหล่อ
หยุดรัวจัดเลยอะ
รออะไรอะ หลายวันเลยอะ